Deck ของ Blob ที่เก่งที่สุดในความคิดของผมก็คือ deck Blob Thanos ครับ Blob เนี่ยถือเป็นของที่มายกระดับ deck Thanos ให้เก่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะ ใน stream เมื่อวันก่อนที่ผมเล่น deck นี้เนี่ย deck นี้มี win rate ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังสามารถเก็บ kill ให้ผมถึง หกสิบ กว่า kill ได้ด้วย ถ้าใครจะเอา deck นี้ไปไต่ rank ไปเล่น Conquest เนี่ยรับรองได้เลยว่าเล่นได้แบบชิวๆนะ ซึ่งเมื่อ combo ของ deck มันติดแล้วเนี่ยภาพก็จะเป็นประมาณนี้พี่ Blob มาแล้วพี่ Blob มาแล้วจิ้ม เพิ่มพลังพี่ Blob แบบ สิบ ล้านเปอร์เซ็นต์ คือเกมนี้เราเรายังไงไม่รู้อะแต่เราจะได้เห็น Blob ที่ใหญ่ที่สุด Let's go งำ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  The biggest blob Holy shit ก็เดี๋ยวไปดูต่อกันในช่วงแนะนำ deck ได้นะครับว่า Blob มันเข้ามายกระดับ deck ยังไง combo deck Thanos อะไรสำคัญบ้างอะไรทดแทนได้ อย่าข้ามนะครับ เพราะผมอธิบายละเอียดยิบยิบยิบเอา deck ไปเล่นจะได้เล่นเป็นกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูหน้าตาของ deck กันเลย และนี่คือหน้าตาของ deck Blob Thanos ครับ มันก็คือ deck Thanos Control ทั่วไปธรรมดานี่แหละ เพียงแค่ว่าเราก็จะใส่ Blob เข้ามาเป็น play ปิดที่ทรงพลังมากๆใน deck ของเรานั่นเอง ความสามารถของ Blob ก็คือจะรวมร่างกับการ์ดทุกใบใน deck ของเราที่เหลืออยู่ แล้วก็จะเอาพลังต่อสู้ของการ์ดใบนั้นมาเป็นของตัวเองครับ ซึ่งใน deck Thanos เนี่ยจำนวนการ์ดที่เรามีใน deck มันก็จะเยอะกว่า deck ปกติ deck อื่นๆอยู่แล้ว เพราะว่า Thanos จะสับ stone เข้าไปใน deck ของเราด้วยนะทำให้ใน turn ที่เราเล่น Blob เนี่ยโอกาสที่ Blob จะเติบโตเป็นการ์ดพลัง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยมันง่ายมากๆ แถมการใส่ Blob เข้ามาใน deck Thanos เนี่ยยังช่วยกลบจุดอ่อนสำคัญของ deck Thanos ให้หายไปด้วย นั่นก็คือต่อจากนี้ไปเนี่ย deck Thanos จะไม่แพ้ Dark Hulk อีกต่อไปแล้วครับ เพราะว่าการที่ Blob รวมร่างกับการ์ดใน deck ของเราเนี่ยมันก็จะทำให้การ์ดใน deck เราเหลือศูนย์ใบนะ จากปกติ deck Dark Hulk เจอ Thanos Dark Hulk ตัวเบิ่มๆพลัง สิบ หน่วย ยี่สิบ หน่วย กลายเป็นว่าพอโดน Blob ไปเนี่ยพลังของ Dark Hulk ก็จะถูกลดเหลือศูนย์หน่วยนั่นเอง และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ Blob เป็นเหมือนจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้ deck Thanos มันเก่งมากๆในช่วงนี้ครับ ส่วนผสมอื่นๆใน deck ก็จะเป็นส่วนผสมใน deck Thanos Control ทั่วไปนะ combo หลักๆของ deck Thanos ก็คือการเล่น Time Stone หรือว่า Psylocke ใน turn สามครับ เพราะที่ว่าใน turn สี่ เราสามารถเล่นการ์ด ห้า Energy เก่งๆ ได้ก่อนฝั่งตรงข้ามนะ เล่น Pro X Lock turn สี่ เล่น Vision turn สี่ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ deck Thanos หลายๆ deck มักจะใส่การ์ด ห้า Energy เก่งๆ เข้ามาเยอะมากๆครับ อย่างใน list ที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้ก็ใส่การ์ด ห้า Energy เข้ามา ห้า ใบด้วยกันเลย ใส่การ์ดอย่าง Pro X มาล็อกใน turn สี่ ถ้าล็อกแล้วชนะเลนให้เราได้ มันก็จะทำให้เราได้เปรียบมากๆใน turn ที่เหลือ ใส่การ์ดอย่าง Legion เข้ามาเพราะว่าเป็น ห้า Energy ที่มีพลังสูงครับ ก็มา combo กับ Blob ก็ได้ในกรณีที่ Legion อยู่ใน deck หรือว่าจะเอามาใช้ตามสถานการณ์ก็ได้ครับ Legion เพิ่มพื้นที่ที่เราต้องการเปลี่ยนพื้นที่ที่เราไม่ชอบขัด combo ของฝั่งตรงข้าม เราจะมีการ์ดอย่าง Vision ก็เป็น ห้า Energy ที่เก่งทั่วไปมีพลังสูงด้วยเอาไว้ให้ Blob กินก็ได้ การ์ดอย่าง Arrow ก็กรณีเดียวกันครับเป็น ห้า G ที่เก่งพลังสูง เอาไว้ให้ Blob กินหรือเอาไว้เล่นตามสถานการณ์ก็ได้ครับใน deck นี้ก็จะมีการ์ดอย่าง Iron Lad แล้วก็ Jeff นะก็เป็นการ์ดสอง Energy กับการ์ดสี่ Energy ที่เก่งทั่วไป อยู่ได้ทุก deck เจฟเอาไว้ combo กับ Pro X ก็ได้ Iron Lad เอาไว้ Copy อะไรใน deck เราก็มีประโยชน์แทบจะทั้งหมด แล้วใน list นี้ผมจะใส่การ์ดอย่างโอโคเยเข้ามาด้วยครับ ความสามารถของโอโคเยก็คือจะ buff พลังบวกหนึ่งให้กับการ์ดทุกใบใน deck ของเรา ก็แปลว่า Stone ของ Thanos ทุกใบก็จะได้บวกหนึ่งพลังต่อสู้ การ์ดทั่วไปใน deck ของเราก็จะได้บวกหนึ่งพลังต่อสู้ ซึ่งก็จะเป็นผลดีกับ Blob มากๆ ใน turn สุดท้ายของเรานะ เพราะว่าการ์ดทุกใบที่ Blob กินก็จะได้ buff stat ไปด้วย Blob ก็จะตัวโตตามไปด้วยนั่นเอง แล้วก็ใบสุดท้ายใน deck ก็เป็น tech card ครับใส่ Shang-Chi มาสู้กับตัวใหญ่สู้กับ win con ของฝั่งตรงข้าม หลักๆก็แค่นี้เลยครับ deck Thanos Control combo มันง่ายๆนะ เล่น Stone เล่น Psylocke ใน turn สาม แล้วก็เล่น ห้า จี ใน turn สี่ แล้วที่เหลือก็รับมือตามสถานการณ์ได้เลยครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปแนะนำการทดแทนครับเผื่อใครไม่มีใบไหนสำหรับ deck Thanos Control combo หลักๆ ก็อย่างที่บอกไปนะ มันคือการเล่น Psylocke หรือว่า Time Stone ใน turn สาม เพื่อเล่นการ์ด ห้า Energy เก่งๆ ใน turn สี่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี Thanos ถ้าคุณมี Psylocke เนี่ยคุณเล่น deck Thanos Control ได้แน่นอนครับตัวผสมที่เหลือมันก็เป็นแค่ของที่เอามาเสริม combo ให้แรงขึ้น ถ้าคุณไม่มีการ์ด ห้า Energy เก่งๆใบไหน ไม่มี Legion ไม่มี Arrow ก็ไปใส่การ์ด ห้า Energy เก่งๆใบอื่นเข้ามาทดแทนได้ครับ ใส่ Blue Marvel เข้ามาก็ได้ เอามา combo กับ Stone ของ Thanos buff แบบคุ้มๆ ใส่การ์ดอย่าง Devil Dinosaur เข้ามาก็ได้ครับ ใส่การ์ดอย่าง Klaw เข้ามาก็ได้ หรือจะไปใส่การ์ดอย่าง Doc Ock เข้ามาเล่นใน deck นี้ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าใครไม่มี Alioth หรือว่าถ้าใครไม่มี Blob เนี่ยก็ไปใส่การ์ดปิดเกม หก Energy ใบอื่นเข้ามาทดแทนได้ครับใส่ Leader เข้ามาก็ได้ ใส่ Magneto เข้ามาก็ได้เหมือนกัน ถ้าใครไม่มี Jeff ไม่มี Iron Lad ก็ไปใส่การ์ดสี่ Energy เก่งๆใบอื่นเข้ามาก็ได้ครับ ใส่ Crossbone เข้ามาก็ได้เป็นสี่ Energy ที่มีพลังสูง ใส่ White Queen เข้ามาก็ได้ ใส่ tech card อย่าง Enchantress มาเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันครับ ใส่ Armor ใส่ Luke Cage หรือจะไปใส่ Shadow King มา tech เพิ่มก็ได้เหมือนกันนะ ก็ลองปรับกันดูได้ตามคอลเลกชันที่คุณมีเลยครับ ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้ ผมก็ขอแนะนำร้านเรื่องเปียออนไลน์และเกมมือถือราคาถูก
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel.
ชาเวส fanboy
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
เราสร้างสมดุลให้กับจักรวาลโอเคโอโคเยมามือแรกนี่มัน so good ใช่ปะล่ะ เพราะว่าเราสามารถจิ้มได้ทั้ง deck แบบคุ้มๆ snap ใส่ไปเลยแบบดุดันครับท่านผู้ชม เดียเบ้ ขออนุญาต ขออนุญาตจิ้มใส่ deck พี่ Blob มาแล้วพี่ Blob มาแล้วจิ้ม จิ้มจิ้มลูกเคส deck อะไรเอ่ย deck อะไรมีลูกเคสเที่ยวผมเล่นผมเล่นที่เหมืองได้ด้วยนะเนี่ยผมสามารถเล่นที่เหมืองได้ด้วยนะเพิ่มพลังพี่ Blob แบบ สิบล้านเปอร์เซ็นต์ มีคริสตัลอืมเขา deck อะไรวะโบสามเหรอผมผมค่อนข้างกลัวโดนโบสามว่ะ เหมือนจะเป็นโบสามไหม ลีเจียนเหมืองไปเลยเหรอ ลีเจียนเหมือง ไป โอ้โหเขา Scarlet Witch Invisible Woman โบสามจริงด้วย โบสามจริงด้วยท่านผู้ชม แต่ผมจะไหวไหมวะ ผมจะไหวไหมวะ คือเกมนี้เราเรายังไงไม่รู้อะแต่เราจะได้เห็น Blob ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เรากำลังจะได้เห็น the biggest blob ผมจะแพ้ชางฉีดักอะใช่ปะแพ้ชางฉีดักแพ้ Shadow King ดักตรงนี้เขาอาจจะ Valkyrie ไว้นะเล่นเล่นใบเดียว turn ห้านี่อาจจะเป็น Valkyrie Let's go Blob Let's go งำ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  The biggest blob Holy shit อย่านะโอเค Let's go Let's go boys He's so big ไม่ได้สน โคตรใหญ่
ชัยชนะ
โคตรใหญ่โคตรเบิ่มโคตรอิ่ม กินอะไรไปบ้างล่ะมันมันดูได้ไหมเนี่ยมันกดดูไม่ได้ว่าว่ากินอะไรไปบ้างแต่ว่าห้าสิบเจ็ดนะครับ โดน nerf แน่นอนใจเย็นใจเย็นใจเย็นการเพิ่งออกไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นเท่ใจเย็นนี่ไงเท่ใจเย็น
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
โอโคเยมาอีกแล้ว โอโคเยจิ้ม deck ไม่มี Legion ใส่อะไรก็ ห้า จี้ใบอื่นนะครับ ห้า จี้ใบอื่นพลังเยอะๆ ขออนุญาตจิ้มเข้าไปใน deck จิ้ม deck แบบเบิ่มๆ จิ้ม อ่า She-Hulk Infinaut เหรอ ถ้า She-Hulk Infinaut ผมอยากเก็บ Reality ไว้นะ เก็บ Reality ไว้ไว้เล่น Magik มาแล้วพี่ Blob ของเรา กินเข้าไปถือเป็นการทำลายไหมไม่ครับ Vision โอเค โอเค ถ้าผมชนะกลางได้ เราน่าจะชนะเกมนี้แล้วนะ ถ้าผมชนะกลางได้ ผมคิดว่าผมชนะนะ ไซคลอป โอเค โอเค ขวา ผมย้ายไปขวาผมชนะแล้วเนาะ คิดว่า คิดว่าย้ายไปขวาน่าจะชนะแล้ว แล้วเขากำลังจะได้พบกับ กำลังจะได้พบกับ อย่านะ อย่า อย่าลีชนะ อย่าลีชนะ พี่ชาย อย่านะ มาจิก ผู้ชม คือ เรา เราต้องเล่นนี่เหรอ ไม่เอาอ่ะ ใช่ปะ ไม่เอาอ่ะ ใช่ปะ เราต้อง Blob อยู่แล้วเปล่า ต้อง Blob อยู่แล้วเปล่า แล้วคุณก็ไปวัดกับผมเอา คุณก็มาวัดเอาแล้วกัน ว่า Infinaut คุณอ่ะมันจะตัวเท่าไหร่ ฮักคุณมันจะตัวเท่าไหร่ คุณไปวัดเอาแล้วกัน ย้ายแหลด คือ คือย้าย ย้ายแหลดได้ ย้ายแหลดได้ เล่น Reality บวก ไอ้นี่ได้ Reality บวก นู่นนี่นั่นได้ ไม่เอา แต่เราจะเล่น เราจะเล่น Blob วี Blob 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 ตัวนี้พลัง สามสิบ อ่ะ ใช่ปะ พลัง สามสิบ เป็นอย่างต่ำอ่ะ snap ได้ไหม ถามนะ แต่ snap ไปแล้ว ถามนะ แต่ไม่รอคำตอบหรอก ฮักของคุณอะ Infinaut ของคุณอะ มันจะมาสู้พี่ Blob ได้ยังไง งำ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  มาดิ ลงมาดิ ฮักคุณอะ ลงมาสิครับ ลงมาสิครับ ฮักของคุณอะ ลงมาเลย ลงมาเลยครับ เขา เขา เขาไหว เขาไหวไหมวะ เขาไหวปะวะท่านผู้ชม ฮะ แหลดยายแล้วฟู่ พวกคุณก็เป็นคนตลกเหมือนกันนะครับเนี่ย สบายสบาย สบายสบาย พี่ Blob carry you เชีย Blob Blob so good ว่ะ เล่นไปสองเกม Blob แบกไปสองเกมละ อดหม่ำได้พี่โหน่งแทน ตลกไหมแชท ผมจะให้พวกคุณเป็นผู้ตัดสินมุกเมื่อกี้ ตลกไหม
สร้างสมดุลให้จักรวาล
สองเต็มห้าได้มุมปาก โอเค ยังไง แล้วตอนนี้ Thanos มันออกอาละวาดไง ไผ่ไผ่ก็อยากเล่น Thanos ใครๆก็อยากเล่น Thanos โอเค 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 แชทผมจะทำมัน ผมจะทำมันแชท I will do it I will do it bro แหลดกับฮาฟูตัวไหนดีกว่าเหรอฮาฟูก็เก่งกว่าใน deck control ครับแหลดก็อออาราวกว่าไปได้หลาย deck แล้วแต่ตัดสินใจเลยว่าอยากเล่น deck ไหน ผมไม่สน ผมไม่สน ผมจะ do it I'll do it bro fuck it fuck it let's go let's go boys เธอนี้เขาล็อกได้แล้วอะเธอนี้เขาล็อกได้อะท่านผู้ชม อะไรไม่รู้ไม่ได้สน ไม่ได้จะแคร์คุณเล่นอะไรก็เล่นไปผมกิน เงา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 โอเค nice nice แล้วผมผม Legion เลยเนาะผม Legion เลยเนาะ Legion ไหมวะ ผม Legion หรือผม Vision ดีวะ ถ้าผม Legion เขาชางฉีได้แค่เลนเดียวอะเขาเจอชางฉีได้เลนเดียวเว้ย เอ้ยไม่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 ใช่ไหมเพราะว่า Legion ไปมันก็เป็นซีเซอร์ลอนดอนอยู่ดี ถ้างั้นเราเราต้อง Vision เนาะเราต้อง Vision เนาะวิสัยทัศน์ดีกว่า อย่านะอย่าเตะกันนะ เป็น Thanos โอเค ก็ไม่ได้จะสน ไม่ได้จะสนอะไรทั้งนั้นไม่ snap นะครับเดี๋ยวไก่ตื่น ฟูพี่บล็อก carry you บางครั้งเราบางครั้งเราต้องไปเอาแบบเล็กๆน้อยๆบ้างต้องไปเอาสองใช่ไหมถ้าเมื่อกี้ snap เดี๋ยวเขารู้ตัวเราอด นี่พี่บ๊อบกินหลากหลายใช่ไหมกินหลากหลายเข้าไปเป็นสารอาหารในท้องพี่บ๊อบ ส่งพลังให้บล็อบหน่อยครับทุกคนพิมพ์คำว่าบล็อบในแชท เพื่อ summon Blob summon Blob come on มีคนมากมายเฝ้ารอดูนายอยู่บล็อบ มาไหมวะ ทำไมเหมือนไม่ค่อยมีวี่แวว Super Flow โหสวยมาก สวยมาก สวยมากครับ โอเค โหแล้วหินเต็ม deck หินเต็ม deck แล้วพี่ Blob จะมาไหมอะ แล้วเขาจะกลับมาไหมท่านผู้ชม ช่างฉีโฉ เขาเป็น Thanos ทำลายเลย เขาเป็น Thanos ทำลาย โอเค มากกว่านี้ more more สับเข้าไปให้มากกว่านี้ ออกมาเป็นหินซะ หินเต็ม deck เฮ้ย หินเต็ม deck พี่ชาย มันก็ต้องเตะเลยอ่ะ มันก็ต้องอีกคือ อีกคือ no blob no party no nothing แอโร่ผมจะดึง vision เขานะ แอโร่ผมจะดึง vision เขาแปลว่าผมควร ดึง vision ให้มาสู้ขวาใช่ปะ ผมเจฟเข้ากลางเหรอ คือต่อต่อให้เขาย้าย vision มาทางซ้ายอะแอโร่ทำงานแอโร่ดึง vision นะ Nice ก็กินไปดิครับ กินไปเลยให้อิ่มท้อง เอ้า ไอ้เหี้ยเกมเด้ง กินเกมกูไปด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล ผมยังอยู่ปะแชท แชทผมยังอยู่ปะเนี่ย ผมผมยังอยู่เนาะ ไอ้เหี้ยกินทุกอย่างของจริง ฮัลโหล ผมผมยังอยู่เนาะ ผมยังอยู่เนาะ เหี้ยกินยันนอกจอ
ชัยชนะ
ชัยชนะ อิ่มท้อง สงสัยกินหินเยอะไปหน่อยนะครับ หินเต็มท้องเกมหลุดเลย แต่วีบิน เวลาการ์ดใน deck เยอะเกินใช่ไหม ถ้าการ์ดใน deck เยอะเกิน พี่บ๊อบท้องแตกเหรอ ท้องแตกเกมระเบิด
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
Come on Blob ผู้คนมากมายอยากเห็นนาย Blob เพราะฉะนั้นนายขึ้นมาได้แล้ว เกมนี้ผมมือดีนะ ผมขออนุญาต snap Stone เต็มมือมาพร้อมกับ Psylocke มาพร้อมกับ Lake Hellas Come on Blob Come on Blob Daredevil โอเค มันต้องมาแล้วแหละ Blob Blob where are you โอ้โห บัฟมือแน่นๆ No Blob ว่ะ กำลังคิดอยู่ว่าเธอนี้ควรเล่นโอโคเยดีกว่า เล่นโคโคเยดีกว่า จิ้ม deck Blob where where Blob where where is Blob Miss Marvel Miss Marvel เฮีย Blob where where Blob where come on no Blob no party เล่นแหลดเหรอ เล่นแหลดด้วยความเชื่อมั่น ว่าจะออกมาเป็น Blob แต่ว่าผมจะโดนเขาฮาฟูดิ เกมนี้ถือว่าเขาได้ perfect combo เนี่ย Daredevil Miss Marvel Nebula Nightcrawler Medusa ตรงกลาง set combo control แบบปีศาจ turn ห้าเลือกล็อกได้เลย Blob โดน Shadow King ลบได้ไหมได้ครับ ยังไง Pro X ตรงนี้ เอ้า แต่แปลว่าผมได้เปิดก่อนนะ แปลว่าผมได้เปิดก่อน เขาไม่สามารถฮาฟูใส่ผมได้ พี่ Blob ชาร์จ where is Blob where is Blob ผมคิดว่าเขาน่าจะย้าย Nightcrawler เข้าซ้ายใช่ไหมเขาน่าจะย้าย Nightcrawler เข้าซ้ายแล้วทำอะไรสักอย่าง ผมจะเล่น Iron Lad ด้วยความเชื่อมั่นที่ว่า Blob อยู่บน top deck นะครับ Lad is Blob งำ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 อุ้ยกาโมล่า กาโมล่าตะเล็ก กาโมล่าตะเล็กครับแชท ตะเล็ก นี่นี่สิครับนี่คือพลัง สามสิบเก้าแหวกละแหวกละอิ่มท้องพี่แหลดอิ่มท้อง
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
โอเคโอเคเยมาสวย พี่ Blob มาด้วยพี่ Blob มาด้วยสวยครับ Snap นะครับใส่วันนี้การ์ดใหม่ไม่ซึมการ์ดใหม่ไม่ซึมแล้วก็สดชื่นนะครับตอนนี้ตอนนี้ผมคิดว่า ในประวัติศาสตร์ของ Marvel Snap ทั้งในอดีตยันยาวไปในอนาคตเนี่ยผมว่าไม่น่ามีการ์ดใบไหนซึมเท่า Mother แล้วผมคิดว่าเขาไม่น่าจะสร้างความผิดพลาดแบบ Mother ออกมาอีกแล้วนะครับทุกคน ไม่น่ามีอะไรทำให้ผมซึมได้เท่านั้นอีกแล้ว ขออนุญาตจิ้ม deck Blob ย้ายได้ไหมก็ย้ายไม่ได้ครับความสามารถมันคือไม่สามารถถูกย้ายได้ การ์ดเก่งแต่ดีไซน์ไม่เท่เท่ดีออก เท่ดีออกครับ มาว่าพี่ Blob ผมไม่เท่ได้ยังไง แล้วแล้วอันอันนี้อะไรเนี่ย แล้วพี่ชาย wave อะไรวะเนี่ยฮัลโหล พี่ชายอันนี้ wave อะไรนะ Tempo Wave โอเค wave แบบใด wave แบบใด จะเล่นเพลงนี้แม่งเลย เล่นเพลงนี้ไปเลยครับท่านผู้ชม ก็เล่นเพลงนี้ไปเลย เรื่องราวก็คือ just just blob bro just blob and we are fine we are okay งอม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  จะมาใหญ่เท่าผมได้ยังไง คนละรุ่นกันครับแชท อันนี้รุ่นแบบ featherweight featherweight ครับแชทตัวนี้ ส่วนผมมัน super duper heavyweight คนละรุ่นกัน คนละรุ่นกัน
ชะตาลิขิตไว้แล้ว
บล็อบซี่ โลกิใช่ไหมคนนี้ คนนี้เล่นโลกิถ้าจำไม่ผิด มาแล้ว มาแล้วครับ ผู้ชม โอเค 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 เกมนี้ก็ Blob carry you อีกแล้วหรือเปล่า Blob carry me คิดว่าในอนาคต Blob จะโดนปรับเป็นกิน deck บวกพลังตามเลขที่ให้แทนพลังการ์ดที่กินไหม ไม่น่ามั้งครับ งั้นก็อ่อนเกิน แต่ใดๆก็คือการ์ดมันเพิ่งออกมาไม่ถึง ไม่ถึงสิบชั่วโมงเลยมั้ง ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ ใจเย็น จะไป nerf มันซะละ Legion กลางเหรอ ถ้าเขา Legion กลางผมก็แย่อยู่นะ โปเอ็กโอเค โคโคเย จีบ ไซล็อก แย่แล้ววะทุกคน ผมแย่ละ ผมแย่ พี่บล็อบ เท่าเท่าที่ผมอ่านประวัติพี่บ๊อบมาคือพี่บ๊อบเก่งมากเว้ยทุกคน สิ่งที่พี่บ๊อบทำได้ก็คือพี่บ๊อบแบบทนการโจมตีต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นลูกกระสุนปืนบาซูก้า อาร์ พี จี อะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นไอ้เลเซอร์ง่อยๆนี่มันจะมายิงพี่บ๊อบตายได้ยังไงวะผมไม่เห็นภาพเลย ใช่ปะล่ะ ไอ้เลเซอร์ง่อยๆมันจะมายิงพี่บ๊อบตายได้ยังไงจริงปะ Go Blob Go Blob Go ผิวหนังอันแข็งแกร่งของพี่บล็อบมาพร้อมกับพลังเพิ่มมวลร่างกาย Go Blob Go นี่ไงนี่คือพวกอ่อนแอโดนยิงอุ๊ยอุ๊ยแย่ละแย่ละแย่ละ Fuck That's pretty big ไม่โดนยิงก็จริงว่ะเดี๋ยวเขามี Blob เหมือนกัน เชื่อเขาเล่น Blob บวก Arrow ได้อะโลกิ โลกิลดควินเจ็ตลดแล้วมีไซล็อก Blob บวก Arrow วีลูส ชะตาลิขิตไปแล้วพี่บล็อบ จั่วขึ้นมาอีกโอเค ไมสโตน แนบสายเลยแบบปีศาจ โลกิ เราเจอกับโกกิ นีดาเวเลีย คอลเลกเตอร์ ขอ stone อะไรสักอย่างให้กับผมโอเค stone ขึ้นมาก็ไม่ได้ช่วยแล้วแล้ว Time Stone แม่งมาไงแต่ turn นี้โดนเลมูเรีย Time Stone ไม่หงาย ramp ไม่ได้ มันค่อนข้างแย่นะท่านผู้ชม มันค่อนข้างจะแย่นะได้อยู่ไหม turn หน้าเล่นหลาด turn หน้าเล่นหลาด turn ต่อไปมีหกจี้ ผมเล่นหลาดขวาเพราะว่าใน deck เรามีอะไรออดเหลืออยู่นะมีโอกาสที่เราจะก๊อปอะไรออดแล้วเป่าสองใบนี้หายไปได้ผมจะขอเป่าคุณได้ไหม ผมจะขอ จะขอเป่าก็ไม่ได้เสียใจ เสียใจครับ เอเจน หมา Just just blob เหรอ We blob and we good right ผม blob แล้วชีวิตก็จะ happy แล้ว turn สุดท้ายผมไม่แก้เอาชางฉีเตะ Collector ได้ just just blob งำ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 ตะเล็ก อันนี้ตะเล็ก ใช่ไหมท่านผู้ชม อ่า แล้วเราชนะไง เราชนะไง ขวาผมปล่อยให้เขาแก้เนาะ ผมไป ผมไปเล่นตรงอื่นดีกว่า ขวาผมปล่อยให้เขาแก้ไป ฉ่างกลาง ฉ่างกลางไม่มีความหมายเราเปิดก่อน ถ้าเขาจะฉ่างตรงนี้ ฉ่างตรงนี้ชางฉีโดนดึงเข้าซ้าย ผมผมปล่อยเขาชางไปเนาะ ผมว่าปล่อยเขาชางฉีไปดีกว่า เราเล่นแค่นี้เราชนะไหมรีกลาง รีกลางไม่ดีสำหรับเราเท่าไหร่ปะก็รีรีกลางอาจอาจจะดี Legion กลาง Space Stone ซ้ายเรามีสี่ใบ แต่ผมว่าอย่างนี้น่าจะพอแล้วไหมวะ ปะไปดูหน่อย ขวาเขาไม่เล่นแล้วอ่ะใช่ปะ Sinister บวก Sentry โอเค Sentry มาจากไหนวะ Sentry น่าจะมาจาก Agent วะ Agent สิบสาม เราไหวเรา chill เพราะว่าพี่ Blob carry you Blob โดน Rogue เลยได้เปิดตัวไหมก็ได้ครับ Rogue Rogue ก็ได้ความสามารถเปิดตัวของ Blob ไปด้วยไง แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ขโมยพลังของ Blob ไปนะ คือความสามารถพวกนี้มันมันปรับมาหลาย patch แล้วนี่ ถ้าใครจำได้ก็คือเวลา Rogue ขโมยความสามารถเวลา Absorbing Man Copy ความสามารถอะถ้า Rogue ขโมยการ์ดต่อเนื่องที่มีความสามารถเปิดตัว Rogue ก็จะเปิดตัวด้วย ถ้า Absorbing Man Copy การ์ดเปิดตัวที่มีความสามารถต่อเนื่องด้วย Absorbing Man ก็จะก็จะ Copy ความสามารถต่อเนื่องมาด้วย การ์ดมันเป็นอย่างนั้นนะ Rogue ไม่เชิงแก้ขนาดนั้น แต่ Rogue จะกิน deck เราแล้วได้พลังเพิ่มเป็น Play Surprise